สวัสดีจ้า เปิดภาพมาแม่ปุ้ยก็อยู่สวนที่แม่ปุ้ยมาเซากับอาเกนนั่นแหละจ้า แต่อันนี้แม่ปุ้ยสิมาอัปเดตเด้อ อัปเดตผักบุ้งแก้วที่แม่ปุ้ยเว้าว่าเอื้อยเพิ่นเฮ็ดอยู่สองผัวเมียจ้า เพิ่นปลูกเดือนเดียวได้พี่น้องสำหรับคนต้องการได้เงินไวนี่ นี่ เพิ่นเก็บขายแล้วแม่ ปลูกสิบห้าวัน หันน้ำดีๆนี่ยอดยังงามเลยได้พี่น้อง เห็นบ่เก็บได้ตังค์แล้วนะคะ แต่ต้องคนขยันมารดน้ำแต่พี่เขาก็ใส่อะไรนะ น้ำหยดนี่พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดอันเฮ็ดน้ำหยดเพิ่นก็เลยสบายซึ่งเขาเจ้าพุทธานี่ ยอดงามๆเลยเด้พี่น้อง เก็บได้เงินเลยเด้นี่ บ่ธรรมดาเด้ อยู่นี่ประมาณ ห้าสิบหกสิบตารางวานี่ล่ะหม่องที่เพิ่นปลูกนี่ ดีอยู่ได้พี่น้องแม่ปุ้ยแนะนำแนะนำชาวเกษตรกรเลยนะคะ เป็นแถวเป็นแถวมันก็ว่าท่านได้ดกเนาะแต่ว่ามันก็สร้างรายได้ได้เลยได้พี่น้อง แม่ปุ้ยน่ะเฮ็ดบ่ได้ดอกเพราะว่าบ่มีคนมาซอยหดน้ำ แม่ปุ้ยต้องปลูกพืชอันไม้ยืนต้นไว้ พอได้อันนั้นแต่ว่าอันนี้นี่เห็นบ่ อวบๆนะคะอวบๆนะคะ มาเยี่ยมชมแปลงได้นะคะ ตรงนี้อยู่ที่สันติคามหลังวัดสันติคามจ้า สวยๆเลยอ่ะ แต่ว่าเอ่ยเพิ่นก็ปลูกหลายอย่างจ้าพืชผักสวนครัวมีกะเพราพร้อม แต่มื้อนั้นฝนตกน้ำหลากอันที่ปุ้ยลงคลิปอันน้ำใสๆที่เป็นคลองอ่ะล่ะเพิ่นก็เลยย้ายขึ้นไปข้างพูนโคกๆพุ่นจ้า ตั้งโคกพุ่นล่ะ ปาด ฝนมันทิ้งช่วง โชคดีเขาเจ้ามีบ่อน้ำมีสา หม้องใดมันใกล้น้ำมันก็งามงามเลยแหละ แต่ว่าปุ้ยบ่ย่างไปสุดแปลงเด้อพี่น้อง เพราะว่า แบตสิหมด ลืมชาร์จแบตมาจ้า อุ้ยสะออนนี่เบิ่งเบิ่งแม่ปุ้ยให้เบิ่งเห็นบ่บุเงาแม่ปุ้ยเนาะ ข้ามสะพานแล้วเด้อพี่น้อง สะพานเนี่ยให้ดีเด้อ ขาบ่ดีอาจสิตกได้เด้นี่ <laughs> นี่เราจะให้พาไปเบิ่ง คลองที่อ่า สระที่เพิ่นขุดไว้เพิ่นก็เลยปล่อยน้ำมาใส่ผักบุ้ง มันมีแหล่งน้ำเพิ่นก็เฮ็ดได้หมดแหละเนาะ ทั้งเพิ่นขยันนำละสองผัวเมียเพิ่นมาแต่เช้าแต่เช้า อันนี้เด้อเด้อเจ้าของสวนผักบุ้งกันผักบุ้งแก้วเงินล้านจ้าในอนาคตเฮาก็สิเป็นเงินล้านร้อยล้านเพิ่นมาปลูกใหม่อีกแล้วเดี๋ยวปุ้ยสิให้เบิ่งอันเพิ่นเพิ่งมาปลูกเพิ่นได้เงินแล้วเพิ่นก็มันเด้บาดนี้ บรรยากาศหม่องนั่งก็ดีดีมีเถาวัลย์เด้อทุกคน คันท่าเพิ่นบ่เผานี่มันสีเขียวชะอุ่มเนี่ยพี่น้อง เพิ่นเพิ่นอันก็เลยถางออกเพิ่นยันงูเงี้ยวเขี้ยวขอ สิพาไปเบิ่งหม่องที่เพิ่นปลูกใหม่เพิ่นได้เงินเพิ่นก็มันเด้อบาดเนี่ยเพิ่นก็พากันมาปลูกแต่กี้ตรงนี้เพิ่นปลูกอันนั้นเด้ ไอ้นั่น ใบกะเพรา บาที่นี่กะเพราอะน้ำมันหลากเพิ่นก็ปูผ้าใบอะล่ะพี่น้อง เพิ่นเพิ่งปลูก จิกกี้จ๊อกเกาะนี่แถวแถวนี่ แม่นหมดนี่เพิ่นกำลังปลูก ว่าที่นี่ล่ะเขาเจ้าสิเป็นผักบุ้งเงินล้านจริงๆปุ้ยก็สิได้แนมเบิ่งตั้งแต่ เขาเจ้าปลูก เฮ็ดบ่เก่งคือเขาเจ้าดอกจ้า พูน ตรงนี้เพิ่มอีกนะสิประมาณห้าสิบซ้ำกันล่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่ปุ้ยขอจบคลิปไปก่อนนะโอ้ยแม่ปุ้ยหิวข้าวหิวน้ำแล้วล่ะ อุ้ยสะอ่อนของเพิ่นนี่ เพิ่นมากันสองผัวเมียมื้อนี้ป้าเก่งกับลุงจอนบ่มาเด้อจ้ะ มีแต่ปุ้ยมาผู้เดียว เขามาคนเดียวปัจจุมก็บ่ได้มา ไหนอ่ะ